หลานไม่เลี้ยง บอกเลย บอกลูกสาวผมนะ มึงมีลูกมึงอย่าเสือกเอามาให้กูเลี้ยงแล้วกูไม่อยากเป็นตา กูไม่อยากเลี้ยง กูไม่อยากรักเขา กูกูรักเขา กูกลัว กูกลัว พอกูรักเสร็จกูก็ อิสรภาพกูหายหมดแล้ว ความฝันกูไม่มีแล้ว อีบีมึงอย่า มึงอย่าเอาลูกมึงมาใกล้กูนะ กูรักเด็ก เดี๋ยวกูหลงมันแล้วกูก็ชีวิตนี้กูก็บัดซบแล้ว เลี้ยงเองมึง นะ เดือดร้อนเงินกูจ่ายได้ทุกอย่าง ทุกอย่าง เรื่องเงินเรื่องทองได้ทุกอย่าง แต่อย่าให้กูรักมัน รักแล้ว ทุกข์ นะฮะ อิสรภาพไม่มี นะ ก็เป็นอย่างนั้นจริง เดี๋ยวนี้หลานผมก็อายุสิบสี่แล้วมั้ง <laughs> ละมังก็คือไม่ค่อยได้พบกันเท่าไหร่ นะ ดังนั้นก็ เป็นความสุขของเขาความสุขของเรานะ ไม่ต้องมาผูกพันอะไรกัน ผมก็มีอิสรภาพ ก็คืนบุญคุณให้แก่ร่างกายเป็นความตั้งใจนะ ใช้ร่างกายมาเยอะแล้ว ขอยามแก่เฒ่าก็ คืนเถอะ นะ เราคืนความเหน็ดเหนื่อยทุกอย่าง ให้แก่ร่างกายเราเถอะ เราเหนื่อยมาเยอะ เราหามาเยอะ เราเหนื่อยนะ ทุกข์ทนสารพัดนะฮะ นักต่อสู้ก็ต้องเป็นอย่างนั้น คิดการใหญ่ก็ต้องยิ่งทุกข์ใหญ่นะฮะ ผมนั้นก็ ทุกข์ด้วยความสุขว่างั้นเถอะ ก็เหนื่อยแต่มีความฝัน ว่าวันหนึ่งเราจะมีอิสรภาพที่สูงสุด นะ